ได้ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปเก็บก่อน
ขอเขาไปเคลียร์ไฟก่อน
บอกว่าพร้อมแล้วจะให้เดินมา
เปิดแผงขาวจบ
ขอไฟขาวได้ไหมคะ
แดงเหรอคะเลิศเหรอคะ ไปเคลียร์บอกเขาว่าไปเคลียร์
ไปเคลียร์ที่ไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์ อ่าเนี่ย
That's right.
That's right.
เสียงอีกหน่อยไหมหรือว่าอะไร
อะไรนะ
เออก้อย
หนึ่งสลึงเหรอ
ครึ่ง
ก็ประมาณเท่าไหร่วะพันห้า
ปวดก้อยจากวงนี้ค่ะ
เอาแน่เลยใช่ไหม วันนี้เอาแน่เลยใช่ไหม
มาโอเคแล้ว
ไม่ได้ลูกนะครับเมื่อกี้แบบว่าแสงไม่เคลียร์ไม่เคลียร์แล้ว
เออใช่แต่ดีละทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะสัมภาษณ์ก่อนไหม
กล้องเมนอะไร กล้องเมนคืออะไรครับ
ช่วยช่วยหน่อยครับ
อ๋อเป็นคนถาม
เออ คุณอยู่เฉยๆก่อนดิ
เชิญค่ะ
อ่ะเริ่มนะ
อ่าเชิญครับ
เอาเรื่องมาคุณมา
โอเคนะคะ
ครับ
วันนี้ได้มาร่วมงาน Celebration of Movement Pop Up Event กับทาง เอ ซิ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับผมที่ได้กลับมาเมืองไทยนะฮะเพราะว่าก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยสัก เกือบหกเดือนแล้วล่ะ ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ชีวิตที่คุณเป็นยังไงบ้างช่วยอัปเดตให้ทุกท่าน
ครับ สบายดีครับสบายดีครับช่วงนี้ก็พยายามเข้าฟิตเนส พยายามออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายหนีอายุฮะ นิดนึงเพราะอายุมัน มันวิ่งมาตามแล้วเนี่ย นะฮะก็ช่วงนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ให้ให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะงานวงการบันเทิงอะค่ะทั้งไทยและเกาหลีมีอะไรบ้างอะคะ
งานใช่ไหมครับอ๋อตอนนี้เรามีผมอูยองแล้วก็จุนเคกำลังเตรียมตัวคอนเสิร์ตสามคนนะครับที่เกาหลีเอ่อที่ญี่ปุ่น แล้วก็ ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ถ่าย YouTube อะไรไปเรื่อยๆครับ
อย่างงานที่ไทยแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็น
อันนี้นะคะพอเราได้เห็นน้องๆที่เราเป็นไอดอลอะค่ะประสบความสำเร็จค่ะเราภูมิใจแค่ไหนหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างอะ
ครับผม ไม่ไม่รู้ว่าต้องจะบอกว่าภูมิใจได้หรือเปล่าเพราะว่าก็เขาก็คือเขาทำงานในฝั่งของเขาอะครับผมก็ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับเขาก็รู้สึกดีใจครับผมดีใจแทนน้องๆดีใจแทนพ่อแม่ของน้องๆแล้วก็ดีใจแทนแฟนๆของน้องๆทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปครับ
ค่ะแล้วความสุขของเราคืออะไรคะช่วยพอจะบอกเคล็ดลับได้ไหมคะว่าทำยังไงถึงจะมีสุขภาพดีทั้งกายทั้งใจ
อ่าผมว่าความสุขนะฮะมันต้องเกิดจากร่างกายที่แข็งแรงก่อนนะฮะแล้วก็ อืมก็ต้องเข้าฟิตเนสก็ต้องออกกำลังกายก็ต้องเล่นกีฬาเพื่อที่ให้สุขให้ร่างกายเราแข็งแรงก่อนแล้วก็ ทำจิตเราให้แข็งแรงด้วยนะฮะ มีสุขภาพครับผมก็
แล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆบ้างไหมคะทั้งชาวไทยแล้วก็แฟนๆทั่วโลกเลย
อ่าก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะฮะขอให้ทุกคนเอ่อสุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้าฟิตเนสกันนะฮะ <laughs> ประมาณนี้แหละครับขอบคุณมากเลยครับ
คุณไม่ได้กลับบ้านนานยังเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้กลับมาเมืองไทยนานยัง
เดือนแล้ว
ไม่ต้องไม่ฝากนะคะ
หก
พี่ถาม
หกเดือนแล้ว
คอนเสิร์ตเป็นรอบครบรอบได้ไหมจะมีโอกาสแฟนๆที่ไทยได้ได้ดูไหมคะ
เออพี่ถามพี่ถามนิดนึง
รบ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
รบรบกวน
ค่ะ
ได้ได้ได้
นิดนึงได้ไหมอะ
หรือว่า
เออคุณคุณสะดวกตอบไหม
อะไรนะครับ
คอนเสิร์ตครบรอบ ทู พี เอ็ม ที่ที่เกาหลีที่จัดไปอะแฟนๆที่
อ๋ออันนั้นยังไม่มี plan นะครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่า สำหรับสำหรับหกคนที่อาจจะยากอาจจะไม่ยังไม่แน่ใจ
ให้จบนะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับพี่ๆทุกๆคนที่มาในวันนี้นะฮะแล้วก็ ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับอย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับ
ไปกินกับพี่ไหม
ขอบคุณครับ
ชวนไปกิน
เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเอาฝั่งนี้ก่อน
พี่คุณท่านนี้ค่ะท่านนี้ค่ะ
นะครับ
พี่สกุลกล้องนี้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
กลัวอะไรหรอ
ขอบคุณครับ